ช่วงที่สองครับของหน้าหนึ่งสปริงนิวส์ชมการพาดหัวข่าวก่อนใครในคืนนี้เลยก่อนหนังสือพิมพ์เช้าวันพรุ่งนี้ครับพี่เบิ้มครับ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสูญเสียในวงการพระสงฆ์ครับคุณพัชระ
ครับ
นะฮะก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสองรูปนะครับละสังขารไปหนึ่งรูปแล้วก็อีกหนึ่งรูปทางตำรวจเขาใช้คำว่าทำอัตวินิบาตกรรม
ครับ
นะฮะภาษาชาวบ้านก็คือว่าฆ่าตัวตาย
ผูกคอตาย
หรือผูกคอตาย
ครับ
นะฮะนั่นก็คือเจ้าคุณเสนาะ
ครับ
นะครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งที่ละสังขารก็คือหลวงพ่อจรัญซึ่งเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ชม ในหน้าหนึ่งสปริงนิวของเราเกือบทุกวัน เกี่ยวกับอาการอาพาธของ
ท่านในช่วงที่ผ่านมา
หลวงพ่อจรัญ ฮะ
ครับ
และในที่สุดก็ละสังขารไปเมื่อเวลา แปดนาฬิกากับอีกสามสิบเจ็ดนาที
ครับ
ของเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับคุณพัชระฮะ
ครับเราไปพาดหัวกันนะครับ
ครับ เชิญฮะ
วงการสงฆ์สูญเสียอีก เจ้าคุณเสนาะผูกคอ คาดโรคซึมเศร้า หลวงพ่อจรัญละสังขารมอบเงินห้าสิบล้าน ให้สิริราช
ครับ
นะฮะ เอาเรื่องของเจ้าคุณเสนาะก่อนแล้วกันนะครับ
ก็ เอาเจ้าคุณเสนาะก่อนนะฮะเมื่อเวลาประมาณ
ครับ
แปดนาฬิกานะฮะทางตำรวจสน.สำราญราษฎร์ก็ได้รับแจ้งว่านะครับมี ผู้ ทำอัตวินิบาตกรรมหรือใช้ นะครับใช้ผ้าคาดเอวมัดกับขื่อแล้วก็ผูกคอเสียชีวิต ภายในวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นกุฏิของพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณเสนาะ อายุห้าสิบแปดปีนะครับแต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ทราบว่ามรณภาพแล้วจากนั้นก็ ทางมูลนิธิก็ นำร่างของเจ้าคุณเสนาะส่งยัง สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อตรวจชันสูตรกัน ต่อไปนะฮะ ตำรวจตรวจในพื้นที่แล้วนะครับโดยพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยนะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ก็บอกว่า ในห้องนะครับซึ่งอยู่ในกุฏินั้นไม่พบร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินหรือการต่อสู้เบื้องต้นนะครับเชื่อว่าอาจเป็นการทำอัตวินิบาตกรรม โดยพบ เก้าอี้นะฮะที่ใช้ในการที่จะเหยียบขึ้นไปแล้วก็มี รอยช้ำรอบคอเป็นแรงกดทับของผ้านะฮะสาเหตุที่ทำอัตวินิบาตกรรมนี้เนื่องมาจาก ทาง เจ้าคุณเสนาะนี่ป่วยด้วยอาการซึมเศร้าครับคุณพัชระ
ครับ
แล้วก็รักษามาเป็นเวลานานพอสมควรนะฮะ
อ่า
ก็ต้องทานยาวันละสี่มื้อ
ครับ
ระยะหลังนี้ไม่ให้ไม่ให้ใครเข้าพบเลยนอกจากลูกศิษย์แล้วก็ญาติโยมที่สนิทเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ
ระยะหลังก็ทางพระในฐานะพระอุปถากเจ้าคุณเสนาะก็เล่า
ครับ
นักข่าวนะครับบอกว่ามือของท่านสั่นบ่นเบื่อหลายครั้งและก็มักจะเก็บตัวเงียบอยู่ในกุฏิไม่ค่อยรับแขก
ครับ ครับ
ก็ทางเจ้าอาวาสวัดสระเกศก็ทราบอาการก็เป็นห่วงเคยมาเยี่ยมจะให้พระมานอนเป็นเพื่อนเนื่องจากท่านอยู่กุฏิคนเดียวแต่ว่าเจ้าคุณเสนาะก็ปฏิเสธ
ครับ
นะฮะ ทางด้านผู้การนิติเวชซึ่งศพของท่านนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับพลตำรวจตรีพรชัยสุธีรคุณบอกว่าจะตรวจสอบโดยละเอียด
ครับ ฮะ
ทั้งเลือดทั้งของเหลวในร่างกายว่าถูกวางยามีสิ่งแปลกปลอมในเลือดไหม ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตแท้จริงได้ช่วงบ่ายพรุ่งนี้น่าจะสามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงได้ซึ่งยังไม่ทิ้งปมฆาตกรรม
ครับ ครับ
นะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับเราเห็น เรื่องราวของพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณเสนาะเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ครับ
นะฮะก็เนื่องจากว่ามีการกล่าวหาว่าเจ้าคุณเสนาะมีส่วนพัวพันนะครับกับการใช้งบประมาณในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยว จำนวนหกสิบเจ็ดล้านบาทครับคุณพัชระ
ครับ
ซึ่งทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงเนี่ยทำการ ตรวจสอบอยู่นะฮะ
ครับ
พอหลังจากนั้นท่านก็ได้ ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสระเกศแล้วก็ออกจากกรรมการมหาเถรสมาคม
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดอาการป่วยตามมา
ครับ ก็ท่านก็ เรียกว่า ถูกปลด
ครับ
จากตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม
ฮะ
ถูกปลดออกจากการ เป็นปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสระเกศ
ครับ
หลังจากที่ท่านได้รับตำแหน่งหลังจากสมเด็จเกี่ยว
ครับ
ได้มรณภาพไป
ครับ
แล้วก็ถูกปลดออกจากเจ้าคณะ ภาคสิบสอง นะฮะ
ฮะ
นะครับ
สำหรับประวัติโดยย่อนะครับของเจ้าคุณเสนาะนะฮะเกิดวันพฤหัสบดีที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อย ซึ่งถือว่าอายุยังน้อยครับคุณพัชระเป็นชาวอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุปสมบทเมื่อ
ครับ
ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ พัทธสีมาวัดสระเกศโดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนนะครับแห่งวัดสระเกศนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นก็ดำรงตำแหน่ง ชั้นสูงเรื่อยมานะฮะและถือว่าเป็น เป็นการเลื่อนสมณศักดิ์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
เพราะว่า พระเจ้า เจ้าคุณเสนาะนี้ได้รับการแต่งตั้ง ขึ้นชั้นเป็นรองสมเด็จพระราชาคณะ ที่มีอายุไม่ถึงห้าสิบปีฮะ
โอ้ครับ
ซึ่งมีอยู่แค่สี่รูปนะ
ครับ
รูปแรกก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์หรืออาจอาสโพ
ครับ
แห่งวัดมหาธาตุนะครับรูปที่สองสมเด็จพระญาณสังวร ก็คืออดีตพระสังฆราชของเรา รูปที่สามสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนนะครับซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์และรูปที่สี่ก็คือพระพรหมสุธีนี่แหละ
ครับ
นะก็ถือว่าอายุยังน้อยนะฮะอ่านี่ก็คือ ประวัติโดยย่อของเจ้าคุณเสนาะครับ
คือท่านขึ้นชั้นรองสมเด็จคำว่ารองสมเด็จเนี่ยคือ
ครับ
สมณศักดิ์ของพระเนี่ยนะครับขอเรียนท่านผู้ชม
ครับ
ชั้นสูงสุดก็คือชั้นสมเด็จนะครับ
ครับ
อ่า ถัดลงมาจากชั้นสมเด็จก็คือชั้นพรหม
ครับ
พระพรหม
ฮะ
ก็ตำแหน่งของท่านในปัจจุบันเนี่ยคือพระพรหมสุธี
ครับ
นะฮะก็คืออีกชั้นเดียวก็เป็นสมเด็จแหละ
ฮะ ครับ
สมเด็จก็สูงสุดของพระแหละ
ฮะ
สมณศักดิ์
ครับ
แต่ว่าทางสำนักพระพุทธศาสนา
ก็เลย
ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าสตงได้แจ้งสำนักพุทธแล้ว
ครับ
ว่ากรณีเงินหกสิบเจ็ดล้านเนี่ยนะครับที่เคยเป็นข่าวนั้นเนี่ย ไม่พบความไม่โปร่งใส เหตุเพราะวัดสระเกศได้คืนงบหลวงที่เบิกมาใช้แล้วเหลือเนี่ย
ครับ
คืนกระทรวงการคลังหมดแล้ว
ฮะ
นะครับอ่า
ก็แต่ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องที่อาจจะทำให้เกิดอาการเครียด
ของท่าน
ครับ
นะครับอ่า อ่า
ส่วนเรื่องของ หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโมนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีคุณพัชระเคยไปไหม
ไม่เคยไปเลยครับ
ผมเคยไปครั้งหนึ่งนะครับไปกราบสักการะหลวงพ่อจรัญเพราะหลวงพ่อจรัญเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ ฮะ
ครับ
ก็ วัดนี่ภายในบริเวณวัดนะฮะถูกก่อสร้างมาสำหรับเป็นที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานทั้งนั้นเลย
โดยเฉพาะเลย
ครับ
ครับ
นะฮะใครที่จะไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมนะครับไปอบรมสามวันห้าวันเจ็ดวันก็ต้องไปที่ วัดอัมพวันของหลวงพ่อจรัญ นะครับ
ครับ
ก็หลวงพ่อจรัญก็อาพาธแล้วก็เข้ารับการรักษานะครับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
นะฮะจนกระทั่งเช้าที่ผ่านมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับคณะแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ออกมา แถลงนะฮะโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นะฮะ
ครับ
ก็บอกว่า อาการของหลวงพ่อจรัญเนี่ยที่มาจากอาการหอบเหนื่อยจากโรคปอดอักเสบ คณะแพทย์ก็รักษาด้วยยาปฏิชีวนะและให้ออกซิเจนนะครับต่อมาก็มีโรครุนแรงขึ้น แพทย์ถวายการช่วยหายใจถวายการประคับประคองการรักษาและก็หลอดเลือดด้วยเครื่องพยุงการทำงานหัวใจและก็ปอดถวายการรักษาทดแทนไตและก็ระยะหลังอาการทรุดลงเริ่มมีเลือดออกผิดปกติจนต้องมีการถ่ายเลือดและเกล็ดเลือดจนในที่สุดการทำงานของอวัยวะต่างๆล้มเหลวลงไม่สามารถถวายการรักษาเพื่อประคับประคองต่อไปได้ จึง มรณภาพหรือละสังขารไปเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับคุณพัชระ
ครับสังขารของหลวงพ่อจรัญ
ครับ
ก็ได้ ถูกนำจากโรงพยาบาลศิริราชเคลื่อน กลับไปบำเพ็ญกุศล นะฮะอยู่ที่ จังหวัดสิงห์บุรี
ที่วัดอัมพวัน
วัดอัมพวัน
ครับ
วันนี้ก็มีคณะศิษยานุศิษย์ คณะสงฆ์ข้าราชการพุทธศาสนิกชนประชาชนนักเรียน จำนวนมาก
ครับ
วันนี้ไป รอรับสังขารของท่าน นะครับ
ครับก็มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
อ่า ครับ
สรีระสังขารหลวงพ่อจรัญที่ศาลาสุธรรมภาวนา
ครับ
นะฮะ
ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับ
ครับ
ได้ มอบเงินห้าสิบล้านบาทให้กับโรงพยาบาลศิริราช
ครับ อ่านี่โชว์ที่นี่เป็นเช็คใช่ไหมฮะ
เป็นเช็คเลย
ครับ
นะฮะนี่คือคือคณะศิษย์ นะครับได้ นำไป ให้หลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านได้แตะเช็ค
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะมอบให้กับทางโรงพยาบาลศิริราชนะครับห้าสิบล้านบาทโอ้นี่ท่านก็ เรียกได้ว่า ได้บริจาค แม้กระทั่งจนกระทั่ง ในวันก่อนที่ท่านจะมรณภาพ
ครับ
นะฮะ
หลวงพ่อจรัญนี่ประวัติโดยย่อนะครับเกิด สิบห้า สิงหาคมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับบวชมา หกสิบเจ็ด พรรษา แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือเจ้าอาวาสวัด อัมพวัน และเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการ นั่งสมาธิเป็นพระนักเทศน์ วิปัสสนาจารย์นะครับ แนวทางการสืบทอดพระพุทธศาสนา เน้นทำวิปัสสนากรรมฐานด้วยหลัก สติปัฏฐานสี่ยุบหนอพองหนอ แล้วก็บทสวดมนต์บท บท พุทธชัยมงคลคาถาหรือคาถาพาหุงมหากาครับคุณพัชระฮะ
ครับ อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับหลวงพ่อจรัญ
โอ้เยอะ
ครับ
เยอะเยอะมากๆเลย
ผมไปนี่นะครับโอ้โหแทบจะไม่มีที่จอดรถ
นะครับ ครับ
นะฮะที่วัดผมไปก่อนเข้าพรรษา
ครับ
เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ตอนนั้นท่านก็ยังเดินออกมาเพื่อที่จะให้ทางญาติโยมเนี่ยได้ถวายปัจจัย
ครับ
นะฮะ
ฮะ เอาละครับมาดูพาดหัวถัดไป
ครับ
เป็นประเด็น ที่กำลัง พูดกันสนั่นเมือง Talk of the Town
ฮะ
ลูกเทพ สายการบินนี่ถึงขั้น เก็บตังค์แล้วอนุญาตให้ขึ้นไป เป็นผู้โดยสารคนหนึ่งได้เลย
ลูกเทพ
เป็นตุ๊กตาที่
อ๋อผม
ธรรมดาไม่มีไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิต
ผมก็เข้าใจว่าเป็นลูกคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
คุณขิงนั่นแหละครับ หรือหรือคนอื่นๆ ไม่ใช่
เออพิสิทธิ์หรือคุณชายหมูป่ะ
<laughs> อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ลูกเทพนี่นะ
ไม่
ไม่ใช่เทพเทือกนะฮะ
อ่า
อันนี้เทพไหนครับ
อันนี้เป็นเทพ ได้มีการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณหรืออะไรมา สิงสถิต อยู่ในตุ๊กตา
อ๋อ ฮะ
แล้วก็ไปเลี้ยงกัน
ถ้าผมพาดหัวข่าวข่าวนี้นะ
ครับ
ก็จะบอกว่า ฮิต เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพอย่างนี้ได้ไหม
ได
ฮิต้เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพ
ได
นะฮะ
้
จิตแพทย์เตือน
เอามาเกี่ยวจิตแพทย์ยังไงล่ะ
อ้าว มันก็ต้อง ดูสอง สองสองทางหน่อยว่าเลี้ยงแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
นะฮะ มีสติอย่าหลงงมงาย
โอ้ต้องมีสติ
มีตำรวจเกี่ยวด้วยนะ
ครับ ฮะ
ทางผบตรบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา นะฮะ
เกี่ยวยังไงฮะ
ตำรวจบอกว่าห่วงนะ จะยัดยาขึ้นเครื่องอ่ะ เอายายัดใส่ ในตัวของตุ๊กตาลูกเทพ
ตุ๊กตา ขึ้นเครื่องบินเพราะสายการบินอนุญาต
ครับ ก็นั่นแหละ
ทำเป็นเรื่องเป็นราวไป
ฮะ
วันนี้เป็นเรื่องนะครับเรื่องสายการบินไทยสมายเนี่ย
ครับ
มาอนุญาตอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังท่านผอ.สถาบันการบินพลเรือนแห่งชาตินะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเชิญมา มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบางเรื่องความปลอดภัย
ปัญหาเรื่องลูกเทพนี่มันไม่ได้อยู่ที่คนเลี้ยงกับคนขายนะครับคุณพัชระ
เกี่ยวกับอะไร
มันเดือดร้อนถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ทำไม
รองนายกรัฐมนตรีกลาโหมก็นักข่าวไปถามอ่ะนักข่าวไปเที่ยวถามใครต่อใครถาม รองประวิตรถามผบตรเลี้ยงเปล่า ลูกเทพอ่ะตุ๊กตาลูกเทพมีไหมคุณพัชระเนี่ยมีกี่ตัว
ฮะ <laughs> ผมไม่เข้าขั้น
เหรอ
อ่า
ฮะแล้วไปฟังเสียงท่านท่านรองนายกประวิตรก่อนไหม
ฮะ เออ
นะฮะ
อ่าฮะ
นี่นี่นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ตุ๊กตาลูกเทพนะฮะ
อ๋อฮะ
ฮะเชิญครับ
เพิ่งมามีวันนี้ มันเกิดไปสร้างกระแสขึ้นมา
คือน้องก็ถามว่ายางพาราขนาดนี้มันราคาถูกเนี่ย เราจะไปแปรรูปเป็นตุ๊กตาเทพ เพื่อจำหน่ายขายเพื่อให้เกษตรกรได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ถ้ามันทำขายได้ก็เอาที่ลองดู <laughs> ก็ผมไม่รู้แหละมันตุ๊กตา ความจริงตุ๊กตาเนี่ยมันมีมานานแล้ว มันไม่ใช่เพิ่งมันมีหรอกนะครับ ตุ๊กตาก็เล่นเด็กเด็กเล่นนะนะนะครับเอาคุณไปรวมหุ้นกันไปสอนไปเปิด เปิดเองเลยไป ไปเปิดเลยไปไปแล้วเผื่อจะมีนักเรียนไปเรียนเผื่อเผื่อมีตุ๊กตาไปเรียน
อ่า นะฮะ
ไม่มันไม่มัน
ฮะ
ไม่มัน
ไม่มันใช่ไหมฮะ
ผมอยากฟังคนพูดมันๆวันเนี้ย
อ่าถ้างั้นก็จัดไปครับผบตร
บิ๊กแป๊ะ จากทิพย์ใจจินดา
ฮะอ่า
ผมไม่บ้าพอจะเลี้ยงหรอก
นี่ จริงเหรอ
ก็ไปฟังเสียงดูสิว่าท่านจากทิพย์พูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า
อ่ะยืนยันด้วยเสียงเชิญครับ
คือก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ ถามว่าเหมาะไม่เหมาะ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะ เอาขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะฮะ ผมถามว่าวันนี้ตุ๊กตาเนี่ยเข้ามาจากไหนผมไม่ทราบนะครับ แม้แต่พระเองเนี่ยท่านยังไม่เห็นด้วยเลยนะครับ ไม่รู้จะมียาเสพติดอยู่ในตุ๊กตาหรือเปล่า ถ้าทำกันแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างให้เด็กรุ่นหลังได้ ผมไม่อยากไปไปพูดมากนะเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องสิทธิ์ของบุคคลนะนะ แต่ถามว่ามันเหมาะไหมไม่เหมาะเหมาะหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ผมเชื่อในส่วนตัวส่วนตัวผมเองว่าผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะ ผมไม่รู้ตุ๊กตาตัวเท่าไหร่ เอาเงินไปทำบุญซะยังดีกว่า จริงๆนะ จริงๆ ประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้ไงก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ เลี้ยงตุ๊กตาเทพเนี่ย ผมก็ต้องเข้มงวดอยู่แล้ว ผมเป็นห่วงเรื่องยาเสพติดเนี่ยใช่ไหมผมจะรู้ได้ไง บางคนหน้าตาดีๆ ถือมาสักสามตัว สักสองร้อยเมตรก็แย่แล้ว ผ่ามาเนี่ยนะครับเมื่อเช้าก็อ่านข่าวก็ยังตกใจอยู่ รถทัวร์ก็จะเอาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยรถไฟเอาเรือเอาไปกันใหญ่ทีนี้นะครับ ก็ฝากขอความร่วมมือด้วยนะครับ ผมผมคงไม่เลี้ยง ผมคงไม่บ้าพอหรอกครับ นะคุยกับตุ๊กตาบาร์บี้อย่างนี้ผมไม่เอาทุกคนนะผมไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ฝากความห่วงใยด้วยนะครับ
อ่า ได้ยินไหมผมไม่บ้าพอ
ได้ยินชัดเลยครับแต่ว่าตัวเท่าไหร่อ่ะท่านผบตรถาม
<laughs> วันนี้พี่เบิ้มกับผมก็สัมภาษณ์คนขายมาแล้ว
ฮะ
แล้วแต่ สองพัน กว่าถ้าเป็นตุ๊กตาจากจีน
ครับ
ถ้าเป็นตุ๊กตาอเมริกาก็หมื่นหมื่นกว่า
ครับ ฮะ
อืมฮึ
อืมแล้ว
ถ้าจะปลุกเสกเอาวิญญาณเข้าด้วยเนี่ย
ฮะ
วิญญาณเด็กเข้าด้วยเนี่ย
ครับ
แถมอีกห้าร้อยบาท
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ไปฟังเสียงทางคุณหมอพูดสิ
ครับ
นักจิตแพทย์นะฮะ
เป็นคุณหมอด้านจิตแพทย์เลย
ใช่ครับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลพูดเกี่ยวกับคนเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพนี่แหละนะฮะเชิญไปฟังครับ
ก็คงไม่ใช่จะต้องรอให้เป็นโรคทางจิตแล้วค่อยมาบอกกันนะคะแต่ว่าเพียงแค่มีจุดอ่อนบางส่วนที่สามารถพัฒนาได้ในกลไกทางจิตใจ
ฮะ
อย่างเช่นการขาดความเป็นตัวของตัวเอง การขาดความเชื่อมั่นในศักยภาพที่จะควบคุมชีวิตและทิศทางของตัวเองกรณีอย่างนี้ค่ะหมออยากจะฝากว่าขอให้ใช้สติในการดำรงชีวิตให้ดี ทบทวนถึงศักยภาพของตนเอง ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ในชีวิตแล้วก็พยายามใช้ศักยภาพของตนเองนั้นเนี่ยเดินไปสู่ทิศทางที่เรามุ่งหวังนะคะ เมื่อประสบความสำเร็จในความหวังเบื้องต้นที่ทำได้แล้ว จึงค่อยๆขยับความหวังหรือความฝันนั้นให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้คุณหมอท่านใช้คำที่แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
ตกลงคุณพัชระจะแปลความหมายที่คุณหมอพูดใช่ไหมฮะ
ผมอ่าน
อ่ะแปลสิ
ผมอ่านไม่แปลฮะ
ฮะ
คุณหมอใช้คำว่ามันเป็นจุดอ่อนบางส่วนในจิตใจ ที่สามารถพัฒนาได้ครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมันมีจุดอ่อนบางส่วนในจิตใจหรือเปล่า
อย่าไปยึดเหนี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพใช่ไหม
ทำนองนั้น
ต้องเดินหน้าต่อ
มันต้องอยู่ด้วยตัวเราเองไปพึ่งพาอะไรในสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ฮะ
นะฮะ
อย่าไปพึ่งเรื่องที่มันงมงายแบบนี้
อืมฮึ
อ่า
ครับ
ผมเติมให้แล้วกัน
อ่าทำนองนั้น
ครับ
แล้วท่านผอ.สถาบันการบินพลเรือนแห่งชาติท่านจุฬาสุขมานพเนี่ยนะฮะบอกว่า
ครับ
เดี๋ยว จะขอเชิญสายการบินมาหารือหน่อย
อืม
เรื่องลูกเทพเนี่ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอเพราะปกติสัมภาระขึ้นเครื่องเนี่ยหนึ่งจุดเก็บก็คือบน
ฮะ
เขาเรียกอะไร นะ
บนหิ้งบนหิ้งอ่า
บนหิ้ง ที่ต้องมีที่ปิด
ถ้าหากว่าหนักปุ๊บก็โหลดลงใต้ท้องเครื่อง
สองใต้ท้องเครื่องหรือถ้าเอาขึ้นเครื่องไปก็ต้องใต้เบาะที่นั่งของคนที่นั่งข้างหน้า
ครับ
เนี่ยถ้ามาอยู่ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เขาจะอนุญาตไหม
มันจะเกี่ยวพันเรื่องความปลอดภัยก็ไม่รู้อ่ะท่านพูดในทำนองว่าอาจจะ อาจจะไม่ให้
อ่า
อืมฮึ
เอายุ่งละสิทีเนี้ย
ใครเกาะกระแสก็ต้องหาทางหลบเอาให้ดีก็แล้วกัน
ไปไหนมาไหนลูกเทพไปไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อืมฮึ
อ่าทางนั้นเราพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
อ่า